ศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นายบุญชู กรานรอด รองนายกเทศมนตรี รักษาราชการแทน นายกเทศมนตรีเมืองบางแก้ว มอบหมายให้นายธรรมนุ ภารา รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานโครงการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 โดยมีนางสาวพรณัชญา หงส์สมุทร์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการ กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงานเทศบาล และผู้เข้าร่วมโครงการ ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะก็ พวกไม้ผลนะคะ แล้วก็ระดับที่ 3 ต่ำลงมาก็จะเป็นไม้พันเตี้ยนะคะ โดยไม้พันเตี้ยนะคะ ก็จะเป็นพวกสมุนไพรนะคะ
จากสวน สมุนไพรจากสวนสัตว์เขาหินซ้อนค่ะที่ไทยนะคะลูกประคบแล้วก็แชมพูอัญชันแล้วก็ ชาใบมะกล่ำตาหนูนะคะก็ใบมะกล่ำตาหนูนี่กินได้แค่ใบนะคะ ลูกทานไม่ได้